โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการในการ setting เกม Overwatch สอง นะครับให้ลื่นและดีที่สุดนะครับผมก็เกม Overwatch สอง นะครับแต่ถ้าใครที่ไม่รู้นะครับตอนนี้เขาเปิดให้เล่นฟรีแล้วนะครับผมก็สามารถไปโหลดได้ที่ Battle dot net นะครับผมหรือว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปสอนในการโหลด Overwatch สอง นะครับผมก็ไม่รอช้านะผมมาเริ่มเลยนะครับผมโอเคขั้นตอนแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับคลิกเข้าไปเดี๋ยวคลิกขวานะครับที่หน้าจอตัวเปล่าๆนะผมแล้วก็ไปที่หัวข้อของคำว่า display setting ครับผมกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ กดมาที่หัวข้อของคำว่า graphic setting ครับผมกดเข้าไปครับ หลังจากที่กดมาที่หัวข้อของ graphic setting นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัว graphic setting นะครับ มันจะมีอ่า desktop app หรือว่า browse เนี่ยปุ่ม browse หรือว่าเกมต่างๆ ที่ผมเคยลากเข้ามาแล้วผมตัวนี้จะเป็นการเพิ่ม performance ของตัวเกมนะผมวิธีการหาก็คือเพื่อนๆนะครับ กดปุ่ม browse ตรงนี้นะครับ ผมกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะผมให้เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งตัวไอตัวเนี่ยที่เป็นตัว asset ไว้ไว้ให้นะครับผมเป็นตัวถ้าใครที่ไม่เคยเปลี่ยนที่อยู่ของเกมเวลาติดตั้งแล้วแล้วมันเข้ามาเป็นการติดตั้งแบบ custom ทั่วไปครับผมก็เป็นที่อยู่ที่เดียวกับที่ผมทำนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่รู้ว่าเกมอยู่ไหนนะผมก็ลอง search หาในไดซีอยู่นะครับผมมันจะเป็นที่ตั้งของเกมนะผมผมอนุญาตกดคลิกขวาไปนะผมเดี๋ยวตัวนี้ที่ผมจะแปะเอาไว้ที่คลิปที่ลิงก์ด้านล่างผมกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าจะมีสัญลักษณ์ Overwatch นะผมเพื่อนๆก็ลองไปหาดูได้นะครับอาจจะอยู่ที่ตรงนี้ครับผม This พี ซี ของเพื่อนนะครับ Drive C แล้วก็Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก Overwatch แล้วก็ Retail นะผมส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนที่อยู่เก็บของมันนะครับผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีเกม Overwatch Application ขึ้นมาตรงนี้นะผมก็ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดที่หัวข้อคำว่า Option นะผม มันจะมีตัวเลือกมาให้เลือกนะครับว่าเราจะเป็น Less Windows Design นะผม Power Saving หรือว่า High Performance นะผมให้เพื่อนๆเลือกเป็นนะคำว่า High Performance นะผมแล้วก็ คลิก Save ไปครับผม ทีนี้ครับก็จะเป็นการ setting เบื้องต้นของตัวของ Graphic Setting ของตัวคอมนะผมทีนี้กดถอยมาหนึ่งครั้งนะเพื่อนๆหลังจากนั้นผมให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่หัวข้อคำว่า Advanced Display Setting ที่อยู่ด้านล่างตัวที่สองนะครับตัวแรกตอนแรกเราเข้า Graphic Setting นะผมกดไปนะครับ เพื่อนๆลองเช็คดูก่อนนะครับว่าการ์ดจอจอของเราครับผมแล้วก็การ์ดจอมัน run ที่ เอฟ พี เอส เท่าไหร่นะครับผม frame rate ครับผมอย่างของผมนะครับจอที่สองผมจะ run แค่ frame rate หกสิบครับแล้วก็มี เจ็ดสิบห้า ด้วยนะผมแต่ว่าจอแรกของผมนะครับจะ run ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับเลือก refresh rate เป็นสูงสุดของตัวเองนะครับผมเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนๆจะมีแค่จอเดียวนะครับผมก็จะขึ้น display หนึ่งแล้วก็ยี่ห้อจอของเพื่อนนะครับผมทีนี้ครับก็ไปเลือก refresh rate เนาะให้เลือกเป็น frame rate ที่สูงที่สุดของจอนะผมเพื่อที่จะได้ใช้ประสิทธิภาพให้เต็มที่นะครับเพราะว่าบางคนซื้อจอ เจ็ดสิบห้า frame rate มา แต่ว่า เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์นะผมแต่ว่าไม่รู้ครับก็ใช้ หกสิบ มาตั้งนานก็ไม่รู้ว่าเปิด เจ็ดสิบห้า ได้อย่างเงี้ยผมก็วันนี้ก็เป็นการแนะนำในแนวเบื้องต้นนะผมทีนี้ก็ไม่น่าปิดแล้วก็ ปิดไปเลยครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับผมไปที่รูป Windows ด้านล่างนะผมคลิกขวาขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ ไปที่ข้อคำว่า search ตัวที่สี่ครับผม ให้พิมพ์หาคำว่า edit power plan ครับ กดเข้าไปครับผม หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆถอยถอยมาที่หัวข้อคำว่า power option นะผมกดเข้าไปหนึ่งทีครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัวนี้ครับจะเป็นเรื่องของพลังงานของคอมพิวเตอร์ที่เขาใช้จ่ายไฟนะผมหลักๆแล้วนะครับใครที่เล่นโน้ตบุ๊กนะครับส่วนใหญ่เวลาที่ไม่ได้เสียบสายชาร์จนะครับจะอยู่ที่ power saver นะครับหรือว่าใครที่เสียบสายชาร์จอยู่ก็อาจจะอยู่ที่ balance นะผมแต่ว่าผมนะครับแนะนำนะครับทุกคนปรับเป็น high performance นะครับหรือว่าใครที่มี ultimate performance ก็ให้กดเป็น ultimate performance แทนนะผมจะสามารถเร่งประสิทธิภาพตัวคอมนะครับที่เกี่ยวกับตัว clock ของ ซี พี ยู นะผม boost ที่สูงที่สุดนะผมอาจจะมีกินไฟบ้างแต่ก็ไม่ได้กินไฟเกินถึงขนาดว่าคอมร้อนหรือว่าเป็นอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในสเปคที่ทางผู้ผลิตเขาได้กำหนดมาแล้วครับว่าถ้าปรับสูงสุดนะ ซี พี ยู จะ run ได้เท่าไหร่ clock ที่เท่าไหร่ไม่ได้กินไฟมากไม่ได้กินไฟเพิ่มขึ้นนะครับแค่แค่ผมบอกไว้ก่อนว่าอาจจะมีไฟกินไฟมากขึ้น ก็ <laughs> อย่าตกใจนะผมบอกไว้ก่อนนะครับอย่าตกใจตรงนี้นะฮะก็โอเคขออนุญาตปิดไปเลยครับผมหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับทุกคนนะครับคลิกขวาขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละคนนะครับจะใช้การ์ดจอที่ต่างกันนะครับผมอย่างผมจะใช้ตัว NVIDIA Control Panel นะครับผมหรือการ์ดจอจากค่ายเขียวนะครับส่วนใครที่ใช้การ์ดจอจากค่ายแดงก็วันนี้จะยังไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับว่าส่วนของปรับตั้งการ์ดจอเป็นยังไงซึ่งของ NVIDIA ครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่มุมขวาบนนะครับเป็นการตั้งค่าการ์ดจอ NVIDIA เบื้องต้นนะครับเพราะว่าถ้ามาทำในคลิปนี้นะน่าจะค่อนข้างที่จะยาวมากๆผมก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้นะครับผมแต่วิธีเปิด NVIDIA Control Panel ก็คือคลิกขวาที่หน้าจอนะครับแล้วก็เลือก NVIDIA Control Panel ขึ้นมาครับผมหรือว่าถ้าใครไม่รู้อยู่ตรงไหนนะผมให้ไปที่ลูกลูกศรขวาล่างนะผมจะมีคำว่า show hidden icon ที่ซ่อนอยู่นะครับ เมื่อจะเห็นนะครับมีจะมีสัญลักษณ์ของ NVIDIA นะครับก็ให้เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะผมจะเป็นการ์ดจอสีเขียวนะผมก็สำหรับขั้นตอนการตั้งของ NVIDIA นะครับก็ยังไงก็ฝากไปดูที่คลิปคลิปที่ผมแปะเอาไว้ด้านบนแทนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเนาะโอเคไม่รอช้าเพื่อนๆไปที่เกมดีกว่าครับผมไป โอเคครับหลังจากที่เข้ามาที่เกมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับถ้าใครไม่รู้เข้าตรงไหนเดี๋ยวผมอนุญาตถอยไปก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม revert ไปก่อนนะครับ อ่ะการตั้งค่าของ Overwatch นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับคลิกไปที่หัวข้อคำว่า อี เอส ซี หรือเมนูนะครับ ขวาล่างนะผม หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับผมหาหัวข้อของคำว่า Option นะครับผม ตัวที่สี่นะครับกดเข้าไปครับผมอันนี้คือเกม Overwatch สองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลด Overwatch ก็ไปดูที่คลิปก่อนได้นะผมทีนี้ครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับมาดูหัวข้อของคำว่าวิดีโอตรงนี้นะครับผม ในเมื่อเช็คนะครับว่า Display Mode ของเราตอนนี้เป็น Full Screen หรือเปล่านะครับกดเข้าไปนะผม แล้วก็ตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับเลือกเป็น frame rate สูงสุดแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ที่ผมได้บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับแล้วก็ เรียกว่าอะไรขนาดหน้าจอครับ render เป็น Full เอช ดี หรือว่า หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ ถ้าใครไม่มี หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าการจอแต่ละคนอาจจะแตกต่างนะครับบางคนอาจจะใช้จอ เอช ดี หรือว่าบางคนอาจจะใช้จอขนาดพิเศษเป็นจอ wide ผมก็อาจจะไม่เท่ากันนะฮะโอเคตรงนี้ผม Field of View นะครับให้เลื่อนให้เต็มที่สุดนะครับแล้วก็ Aspect Ratio นี่คือ สิบหก สิบหกอ่าสัดส่วน สิบหกต่อเก้า ลิ้นพันนะผม ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย โอเค Dynamic Render Scale ครับผมตัวนี้นะครับให้เปลี่ยนเป็น off นะครับผมหลังจากนั้นนะครับแล้วก็จะมี render scale ตัวนี้นะครับ automatic นะครับผมให้กดเลือกเป็น custom แทนนะครับแล้วก็เลื่อนถอยมานะครับให้เป็นแค่ค่า แปดสิบ นะครับผม ตัวนี้ครับ frame rate นะผม frame rate แนะนำนะครับว่าให้ล็อกไปเลยก็ได้นะผมให้เลือกเป็น custom นะครับอย่างของผมนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าจอผมเนี่ย run ได้ร้อยสี่สิบสี่นะครับจากด้านบนนะฮะผมก็จะเลือกมาแค่ร้อยสี่สิบสี่ผมเพราะว่าถ้า run มากไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าจอของเรามันรับ frame rate ได้แค่นี้นะฮะแค่นี้เราไม่สามารถรับเพิ่มได้มากกว่านี้นะครับผมก็โอเคครับผมหลังจากนั้นนะผมก็ตัว VSync นะครับตัว VSync ให้เปลี่ยนเป็น off นะครับแล้วก็ Triple Buffering ให้เปลี่ยนเป็น off นะครับผมแล้วก็ Reduce Buffering ก็เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนเป็น off ไปนะครับผมทีนี้ครับ NVIDIA Reflex ครับผมตัวนี้จะมีผลกับการ์ดจอรุ่นใหม่ๆนะครับผมก็ใครที่ใช้การ์ดจอก็ลองเช็คนะครับว่ามี NVIDIA Reflex หรือเปล่านะครับผมแต่ผมแนะนำนะครับว่าถ้าใครที่มีนะครับให้เปิดเป็น Enable Boost ทันทีเลยนะครับผมจะได้ใช้ประสิทธิภาพให้เต็มที่สุดนะครับผมแล้วก็ Apply ด้วยตัว Y หนึ่งทีครับผม หลังจากนั้นครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับถอยมาที่หัวข้อของคำว่า Graphic Quality ครับผมกดเข้าไปครับ ตัว Graphic Quality ตอนนี้ครับถ้าเพื่อนๆที่ไม่เคยตั้งค่าเลยอย่างผมเนี่ยผมยังไม่เคยยุ่งกับมันนะครับตรงนี้นะครับ Graphic Quality ตัวแรกให้เปลี่ยนเป็น Low ครับผมเราจะปรับเป็น Low ทันทีนะครับเพราะว่า เราต้องการใช้กราฟิกเกมสไตล์ยิง เอฟ พี เอส นะครับเราไม่ต้องการภาพสวยนะส่วนใหญ่จะเน้น ความลื่นไหลเพราะว่าเราจะเห็นศัตรูก่อนหรือว่าในก่อนจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็ Texture Quality ครับผมให้เพื่อนๆนะครับ เลือก Texture Quality ให้เปลี่ยนเป็น High นะผมเพราะว่า Texture Quality ค่อนข้างจะมีผลครับเกี่ยวกับพื้นนะครับผมตัว Texture Filter Filtering Quality ให้เปลี่ยนเป็น Low ขีดหนึ่ง x นะครับผมแล้วก็ตัว Texture ตัว Texture Filtering Quality นะครับตัวนี้ให้เปลี่ยน Low ขีดหนึ่งนะครับผมก็จะคือค่าเดิมของการปรับ low ตั้งแต่แรกนะผมแล้วก็ตัวนี้ผม local fog detail เป็น low นะครับแล้วก็ dynamic reflection นะครับผมเป็น off นะครับตัว shadow detail นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับปรับเป็น high ไว้นะครับผมแต่ว่าใครที่การ์ดจอไหวปรับเป็น ultra ได้เลยนะครับถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันกระตุกวะให้ปรับเป็น high นะครับตัวนี้มีผลกับตัวเงาค่อนข้างจะเยอะนะครับผมทำให้เราสามารถเห็นศัตรูได้ก่อนนะครับผมส่วนตัวล่างครับ model detail เป็น low ครับผม effect detail เป็น low ครับ ตัว lighting quality ก็เป็น low ครับผมแล้วก็อาชาอ่านไม่ออกครับผม <laughs> เป็น low เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ ครับผมแล้วก็ตัว reflection quality ตัวนี้ก็เป็น low ครับผม Screenshot quality ตัวนี้ก็ปล่อยไว้นะครับผมแล้วก็ ambient occlusion ก็เป็น off ไปเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะกินสเปคพอสมควรนะครับตัว ambient นะครับผมแล้วก็ประมาณนี้ผม local reflection เป็น off damage effect ก็เป็น off ครับผม damage effect นะฮะแล้วก็ apply เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะผมผมให้เพื่อนๆกลับไปที่ตัวข้อของ detail นะครับ กดเข้าไปที่หัวข้อของ detail ก่อนนะครับผม แล้วก็ไปเช็คกันนะครับว่าตอนนี้นะครับ หน้าจอของ detail นะครับ ตัว display performance stat นะครับผมผมจะเปลี่ยนให้เป็น on นะครับแล้วก็ show frame rate ผมจะเปลี่ยนให้เป็น on นะครับเพราะว่าตัวนี้คือจะเป็นส่วนของการโชว์ detail ต่างๆที่หน้าจอแล้วแล้วก็โชว์ จี พี ยู ตัวนี้ผมจะ off ไปนะครับผมแล้วก็โชว์ วี แรม นะครับ วี แรม ก็คือ RAM ของการ์ดจอนะผมแล้วก็เป็น off ไปนะฮะแล้วก็โชว์ network latency ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น on นะผมแล้วก็โชว์ network interpolation delay เป็น off นะครับผมแล้วก็ display system ก็เป็น lock เป็น off นะผมลิ้นผมเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะเพื่อนก็ขออภัยด้วยนะผมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า frame rate ผมขึ้นอยู่ที่ข้างจอนะครับเป็นหกสิบกว่าอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ผมจริงๆอ่ะเวลาเข้าไปเล่นเกมนะครับมันจะขึ้น frame rate จริงตามที่เราตั้งนะผมถอยไปให้ดูทีหนึ่งนะฮะ frame rate ที่เราตั้งก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ผมตอนนี้ผมยังไม่ได้ restart คอมนะเอ้ยเรียนไม่ได้ restart จอนะถ้า restart ถึงก็ frame rate ก็จะเปลี่ยนไปนะผมไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะผมก็สำหรับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นการตั้งค่าเกม Overwatch สองเบื้องต้นในส่วนของ การปรับให้ลื่นให้เล่นให้ดีให้ลื่นๆนะครับให้ดีที่สุดครับผมจะได้ไม่กินทรัพยากรมากนะครับอย่างผมเนี่ยใช้การ์ดจอแค่ เก้าหกศูนย์ ก็ซึ่งเป็นการ์ดจอที่ค่อนข้างจะเก่ามากๆแล้วแต่ ก็ยังก็ยังถือว่าเล่นได้ตั้งแต่ตั้งแต่ที่เล่นมาตั้งแต่ test มาก็สำหรับคนนี้สำหรับคลิปวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะเพื่อนๆยังไง ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ได้ผมแล้วก็ใครที่มีคำถามสามารถทิ้งเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้ผมแล้วผมจะมาไล่ตอบทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ